สร้างหุ่นสวยสุขภาพดีด้วยผลิตภัณฑ์ทดแทนอาหารโปรตีน shake ชานม shake ค่ะ วันนี้นะคะโปรตีนของเรานะคะเป็นตัวนะคะที่ดูแลนะคะครบจบใน1ซองค่ะ เป็นโปรตีนดูแลระบบขับถ่ายต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างคอลลาเจน และมีวิตามินซีสูงด้วยค่ะ มีวิตามิน B1 B12 B6 B12 นะคะ บอกเลยว่าโปรตีนของเรานะคะ รวมถึงนะคะ มีโปรตีนถึง 21 กรัม ส่วน 10 คุณประโยชน์นะคะ ที่หาที่ไหนไม่ได้เลยในโปรตีนของเรานะคะ ที่จะทำให้เรากินอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ 1 เลยค่ะ คุณจะได้สารอาหารครบ 5 หมู่ 2 ลด คอเลสเตอรอลค่ะ 3 ควบคุมน้ำหนักกระชับสัดส่วน 4 ผิวพรรณสดใส มีน้ำมีนวล 5 เสริมสร้างกล้ามเนื้อ 6 กระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกาย 7 ดูแลกระดูกและข้อต่อ 8 ช่วยในระบบขับถ่าย 9 ลดการสะสมของไขมัน 10 ดูแลและบำรุงร่างกายที่สำคัญต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย 1 กล่องของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชงให้ดูนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะชงนะคะ ชานมเชคนะคะ เป็นชาไทยนะคะ โปรตีนของเรานะคะ ข้างในเป็นผงแบบนี้นะคะ เป็นผงแบบนี้เลย เป็นผงละเอียดมากนะคะ เราสามารถเทใส่กับน้ำเย็นนะคะ ใส่เชคก็ได้ชงก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบกับโปรตีนเชคของเรา โอ้โห ส่วนผสมมากมายค่ะ คุณลองคิดดูว่าวันนี้คุณต้องจ่ายเงินเท่าไหร่คะเพื่อจะต้องกินอาหารในครบ 5 หมู่นะคะสำหรับคนที่อยากหุ่นสวยหุ่นกระชับกินนะคะ หลังกินตอนอาหารเย็นและก็ควบคุมน้ำหนักนะคะ หรือคนที่ออกกำลังกายต้องการสร้างกล้ามเนื้อสร้างโปรตีนให้กับร่างกายตัวเองนะคะ กินได้เลยนะคะ โอ้โห นี่นะคะ สารอาหารของเราครูชงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่แหละค่ะโปรตีนของเรานะคะ ส่วนหนึ่งนะคะที่อยากให้ทุกคนได้ ให้โปรตีนของเราดูแลและใส่ใจค่ะ นี่นะคะ ดูว่าส่วนผสมของเรานะคะ ดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าส่วนผสมของเราเยอะจริงๆค่ะ 1 กล่องนะคะ มี 10 ซองนะคะ 1,350 บาทค่ะ แต่ประโยชน์บอกเลยว่าเลิศเลิศจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลอง อยากให้ทุกคนได้กิน อยากให้ทุกคนได้ริมรสว่ารสชาติดีไม่พอค่ะ โปรตีนของเราดูแลสุขภาพทำให้คุณนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงกินแล้วไม่เพลีย กินแล้วสุขภาพดีไม่พอค่ะ กินแล้ว แข็งแรงนะคะ กินแล้วนะคะ หุ่นสวยหุ่นยกกระชับกับโปรตีนนะคะ นี่ค่ะ ชานม shake และก็ช็อกโกแลต shake ค่ะ สนใจติดต่อตัวแทนจัดจำหน่ายที่ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตานะคะ
รับผมสวยของแม่อุ้มเองจ้า คู่นี้เอาอยู่ค่ะ ผิวใสผิวสวยของแม่อุ้มเองจ้า สวยมาก กินแล้วแบบเวอร์มาก ผมสวยด้วย 4YL บอกเลยว่ารักมาก
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ